อันนี้สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ตัวหมึกปริ้น หมึกปริ้น ปกติสั่งทาง ติ๊กตอก นะ อันนี้สั่งทาง ลาซาด้า หมึกปริ้นรุ่นนี้นะครับนี่ DCP 1610W นะครับ ที่ผมใช้ เป็นรุ่นเทียบเท่านะครับ สั่ง 2 วันได้เลย 200 กว่าบาทนะครับ สั่งทาง ลาซาด้า ปกติสั่งทาง ติ๊กตอก มันจะอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าบาท แต่อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นเทียบที่ลุงกันสั่งมาจาก ติ๊กตอก ราคาประมาณ 500 กว่าบาท ไม่ใช่ของแท้ ของแท้เป็นพันนะครับ ลุงกันจะใช้รุ่นนี้นะครับนี่ DCP 61610 นะครับ ก็ใช้หมดไปแล้ว เดี๋ยวก็เลยสั่งตัวนี้มา ตัวนี้ 200 กว่าบาทนะครับ 200 ไม่เกิน 250 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถอดเอาหมึกปริ้นออกมานะครับ กดตัวนี้นะครับ สีม่วงๆ นี่นะครับ กดทีนึง ใช้มือสองข้างกดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมาได้แล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้ เราก็กดตรงนี้ทีหนึ่ง ตลับหมึกมันจะเด้งออกมานะครับนี่ แล้วก็หยิบตลับหมึกออกมาเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่ที่เพิ่งสั่งมาเมื่อวาน บรรจุอยู่ในถุงดำนะครับ มีถุงดำบรรจุมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ออกไปแล้วก็จะมีเป็นลักษณะนี้นะครับ เราต้องเอาฝาครอบสีส้มออกก่อนใส่นะครับ ครอบสีส้มออกแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เข้าไปในร่อง ยัดเข้าไปในร่องนี้นะครับ ให้มันล็อก แล้วก็เอาใส่ในเครื่องปริ้นเลยนะครับ ปุ๊บ แล้วกดทีหนึ่งปุ๊บ เข้าล็อก กดเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาปริ้นดูนะครับ ปริ้นออกมาแล้วครับ ปริ้นออกมาได้เข้มเลยทีเดียวนะครับ นี่ งานที่ลุงกันลองสั่งปริ้นดูนะครับ สีเข้มเลยทีเดียว ใช้ได้เหมือนของจริงเลยนะครับ